ก็ขอกราบซีวีดัตสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ หลงเกมเมอร์นะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธียิงลูกไซก้อยนะครับ หรือ banana shoot ของโรเบโตคาร์ลอสนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปดูเราต้องมี skill นี้ก่อนนะครับ มาที่หน้านักเตะนะ แล้วก็มาดูที่ โรเบโตคาร์ลอสครับผมนะ มาที่ ค่าพลังนะครับ หรือ skill นั่นเองครับผมนะ มาดูที่นี่นะครับ King Power ครับ ก่อนอื่นต้องยิงแรงเลยนะ ก่อนอื่นนะครับ ยิงแรงครับผมประมาณนี้ครับผมนะ แล้วก็มาที่ลูกตั้งเตะหรือลูกยิงอ่าโค้งนะครับ อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้เก้าเอ็ด เก้าแปดครับผมนะ ประมาณนี้ผมอ่านไม่ออกหรอกภาษาอังกฤษ <laughs> อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนี้ลูกโค้งนะครับผมลูกตั้งเตะต้องเตะดีๆนะครับ แล้วก็มาดูที่ skill นะครับ skill ต้องมี นี่นะครับ outside curler นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ มันจะเป็น ลูกยิงที่ไซด์ก้อยมีทรงพลังมากครับผมนะ ประมาณนี้ครับผมนะ แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิด knuckle shot มันไม่น่าเกี่ยวนะ เพราะว่ามันเป็นลูกสายนะครับ มันต้องมี skill outside curler ไอ curler แล้วก็พลังยิงดีๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการยิงในโหมดฝึกซ้อมนะครับทุกคนเผื่อไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ แล้วก็ถ้ายิงเข้ามันจะสวยมากเลยนะครับ ไปกันเลย ก็ให้ทุกคนเลื่อนปัดหน้าจอนะครับ ปัดไปทางขวานะทุกคนเลือกตำแหน่งนะครับ ประมาณนี้นะ เอาประมาณนี้ครับผมนะ ประมาณให้คนที่สองนะ นี่ครับ ปัดมาทางขวานะครับ อ่า จัง จังหวะแรกนะ จังหวะสองให้นักเตะที่สองตรงกันครับผมนะ ตรงกับเสาโกนี่ครับ จังหวะสามให้ปัด อ่า ไปทางซ้ายนะครับ ทุกคนทำง่ายครับผมนะ ลองฝึกดูประมาณนี้นะ ผมจะขึ้นภาพให้ดูครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับผมนะ ก็ไปหัดกันดูนะทุกคนนะ ก็จะอ่าเป็นลูกยิงที่สวยนะผมว่าถ้ายิงแรงๆนี่คือ เหมือนของจริงเลยอะทุกคนจริง เนี่ยปัดอย่างนี้นะทุกคนนะ ปัดปุ๊บมันก็จะไซส์ เนี่ยประมาณนี้ครับทุกคนนะ ถ้าทุกคนไปลองทำก็สวยจริง ลองใหม่ครับทุกคน ลองใหม่ ก็ถ้าใครไม่ทันก็กด stop คลิปไว้นะครับย้อนกลับกด stop คลิปนี้ครับประมาณนี้นะ เห็นไหมครับทุกคน เนี่ยเหมือนโรเบโตคาร์ลอสจริงว่ะก็โรเบโตคาร์ลอสนะยิงเนี่ย ดูนะครับทุกคนนะ นี่ครับผมปัดปัดไปทางขวานะครับ แล้วก็ให้นักเตะคนที่สองอยู่ตรงระหว่างเสาโกนะครับ แล้วก็ปัด ปัดไปทางซ้ายนะครับ ประมาณนี้ครับผมนะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ อื เฉียบคมทุกดอกนะ ก็ไปลองหัดทำกันดูว่าผมขนาดผมยังฝึกเลย <laughs> ผมก็ฝึกนานเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะยิงคมๆเหมือนเขาเฮ้ยคมตรงไหนเนี่ย <laughs> นี่ครับปัดอย่างนี้นะ ง่ายๆนะ ปัดมาทางอ่าทางขวานิดนึงนะครับ ให้นักเตะอ่าตรงเสาโกนะ แล้วก็ปัดอ่าไปทางซ้ายนะครับ ก็จะลูกคมๆได้เลยนะจ๊ะ นี่ครับประมาณนี้นะ แล้วก็ปัดครับผม นี่ ปัดให้มันโค้งนะ นี่ครับผม โอ้โห คมเกิน เกินไปนี่ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ ฝั่งนี้เอาให้อ่า ให้มันอยู่ตรงอ่าคนแรกนะทุกคนฝั่งนี้นะ ส่วนตรงกลางผมยิงไม่เข้าทุกทีว่ะยิงไงก็ไม่เข้านะ ถ้าไม่ใช่ลูกสายนะทุกคน ลองดูครับผม ไม่เข้าครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คลิปนี้ด้วยนะครับ